หัวเลย <laughs> ชอบอีก เออ โอ้โห
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ ท่าเสด็จนะครับ ในค่ายธนะรัชต์ เด็กบ้าหอฟางหัวเล่นก็เยอะ
ระวังลื่นหน้าสาค่อยๆมานี่
เขากั้นนะเขากั้นห้ามเอารถ นะห้ามยานพาหนะลงไป ไม่งั้นมันจะเละเทะข้างล่างนะก็เลยต้องขนของกันลงไปเอง จัดเดินระวังระวังด้วย ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ยพี่หันเนี่ย สาวปองให้แม่ก้มลงไป
ถือ
โอเค
สุดๆมานี่
ลุก
เอาใส่ลงไป
ก็ได้
มาแล้ว
ไปเร็ว
ค่อยๆมา
ตาเดินดีลูกระวังล้ม
ค่อยๆลงนะ เชื่อไหมว่าจะต้องมีคนล้มหรือเปล่า
ไม่รู้ว่าใครก็เป็นใครเนี่ย
เดี๋ยวค่อยๆมา
อันตาเดินช้าๆนะลูกไม่ต้องวิ่งนะ ก็สถานที่ตรงนี้นะครับเป็นสถานที่พักผ่อนของชาวค่ายธนะรัชต์ นะเขาเรียกว่าท่าเสด็จนะเป็นแม่น้ำเป็นธารน้ำไหลจากเขื่อนเพชรลงมา ฮันซาเดินไม่รอเลยอะ ฮันซาหันหน้ามาหน่อยครับ เหนื่อยไหม เหนื่อยเปล่า พี่อยากเล่นน้ำเหรอ ก็ไปเล่นทะเลเบื่อแล้ววันนี้พามาเป็นน้ำมั่งเนาะ แต่เด็กกับน้ำก็เป็นของคู่กันใช่ไหมวันศุกร์ หันซาเดี๋ยวเราไปตรงนู้น อ้าวแล้วทำไมเราไม่ลงบันไดเนี่ย <laughs> อ้าวทำไมเราไม่ลง ทำไมเราไม่ลงบันไดอะ ไม่เข้าใจเลย <laughs> มาเร็วจะถึงแล้ว มาเร็วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเร็ว ครับ พี่มึนเลยเหรอ
แม่โคลน
เร็ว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 จะถึงแล้ว แต่พ่อเดินไปก่อนนะ ไหนครับเราเดินไปก่อนของเราเยอะ เนี่ยตอนนี้เขาทำเป็นฝายกั้นน้ำนะครับ นะน่าจะประมาณกี่ปีไม่รู้น่าจะเสร็จ มันจะทะลุไปทางเขื่อนได้เลยนะข้ามถนนไปฝั่งนู้นแต่เขาไม่ให้ คนนอกเข้า นะเขาไม่ให้คนแบบไม่มีกิจธุระ สามารถจะเป็นคนงานนะทางนู้นเข้าได้เป็นที่พัก เป็นศาลาทรงดนตรีนะครับที่ว่ารัชกาลที่9เคยมานะทรงดนตรีที่นี่นะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันจะมีไม้อ่อนมีอะไรเยอะแยะเลยแต่ว่า พักหลังๆคนมาเที่ยวน้อยนะครับก็เลยไม่มีของมาขายนะของทุกอย่างเขาปรับปรุง ไปเยอะเลยไม่ได้มาหลายปีแล้วเนี่ย เฮ้ยเหนื่อย ก็จะมีโซนตรงนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะตื้นนิดนึงมีฝายกั้น
ตื้นไหมลูกตรงนั้นอ่ะลองไปดูดิ
อันนี้ ที่นั่งของน้องสุกเล่นขนมเล่นของเล่นไปก่อนเล่นเรือไปก่อนเนาะโอเคไหม หรือจะไปเล่นน้ำกับพี่ เล่นน้ำเหรอ อ่ะเล่นน้ำมา เอามือมา ไปแล้วพี่เปิ้ลมาแล้ว เหรอ
พี่เตอร์อันนี้น้ำลึก
อ่ะเร็วๆว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอา อ่ะ หนักไหมพี่อาสา
ไม่อะ
เอาป้อ น้องสุกบอกป้อ โอ้โหอ๋อใจพี่ โซกโซกโซกชอบอีกอ่ะพี่อาสาไปหาพ่อเลย
เดี๋ยวก่อน
ทีละคนเหรออ้าวจะชอบ น้องสุกมันชอบน้ำจริงๆ สายเต็มหัวเลย ชอบอีก
ก็ลอยมา
มันไม่ลึกหรอกยืนได้เปอร์อะ
เต็มหน้า
ไล่มา
เฮ้ยมาลองมาเกี่ยว กันแล้ว
โอเคมาเดินเดินไป
อ่ะ
ยืนนะถึงไหม
ไป
ยืน
สดเนี่ย
ถึง
วาง เฮ้ยอย่าเพิ่งลงมันไม่มีคนจับจับไม่ทัน เอาลูกไป ดูดิ สุก เออ โอ้โห
กินมาก
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
แม่ตรงเนี้ยถ้าทางเนี้ยเปิดยืนได้หมดยกเว้นตรงพ้นเนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันมีนี่ไง
ว่า
โอ้โหพี่สนุกมากเลยเหรอ
ว่าใครมองก็
เอ้ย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 น้องชึกพี่เปิ้ลเล่นตรงนี้ได้ตรงนี้ไม่ลึกลูก นี่อยู่หาดสาวเนี้ยไม่ลึก เนี่ยป้าดูอยู่
เย็นนะหนาว เปิดอยากลงยัง
พี่อาสาเอาน้ำ
โอ้ย ไประเบิด
เอ้ย โอ้โหพี่อาสาเนี่ยมีห่วงยางพร้อมเลย
ฉี่นะ
เฮ้ยไอ้ต้นเนี่ย
เฮ้ย
กั้นหายใจหนึ่ง ตีขาตีขา
เออ
มันจะก้มไปกินน้ำอย่างเดียวเลยเนี่ย
สนุกไหม พี่อาสาว่ายมาหาแม่แล้วพี่อาสาว่ายมาหาแม่แล้ว ว่ายมา เอ้ย เอ้ย
ไอ้เปอร์
แล้ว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  โอ๊ยจริงเหรอ
ไป โซก
เล่นน้ำเหนื่อย
เป็นน้ำเหนื่อยหิวแต่มันล้างก่อนไม่เคี้ยวเดี๋ยวจะใส่ปากเต็มเลย นะหิวเหรอ
หิวไหมถามพ่อดิพ่อบอกว่าหิวไหม
หิวไหม หิวไหม
หิว เต็มปากเลยพูดไม่ได้
เขียวอยู่
เคี้ยวอยู่
พี่ก็ไม่ออกมาเลยอยู่นู่นยาว
น้องสุก อย่า เจ็บเหรอ พี่ขึ้นไปนู่นแล้ววิ่งเลย เร็ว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  วิ่ง วิ่งโอ้โหไปเร็ว พี่ไปนู่นแล้วเห็นไหมพี่นะพี่ขึ้นไปนู่นแล้ว เร็วเร็ว นี่หาสามาเที่ยวน้ำเล่นน้ำท่าเสด็จสนุกไหมครับ สนุก โอเคชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบายอาสาบ๊ายบายสิ ง่วงนอนแล้วบ๊ายบายครับน้องจุ๊บบ๊ายบายหน่อย จุ๊บด้วย โอ้โห เก่งจังเลย